ไปสิพาขึ้นหอโหวดพี่น้องไปเบิ่งหอโหวดกัน หอโหวดร้อยเอ็ด ขึ้นเบิ่งกันนะ อันนี้เป็นทาง ชมบรรยากาศไปลูกไปอ่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ยสแกน นี่ทางเขา ทางเข้าหลัก จุดอำนวยการ ปิดจักโมงนี่ลูก2 ทุ่ม โอ้นี่ไง09 ถึง 19ไปลูกละ เปิดเวลา9 นาฬิกา ปิดเวลา19 นาฬิกา
ค่ะด้านหลังเข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อซื้อบัตรขึ้นชมด้านบนเลยไหมคะ
ซื้อตรงไหน
ด้านนี้เลยค่ะ มาสองท่านนะคะ มีใครเป็นนิสิตนักศึกษาไหมคะ
ค่ะ ไม่มี
ไม่มีเนาะผู้ใหญ่สองท่านค่ะ
หอโหวต หอโหวดร้อยเอ็ด นี่ ได้ ตัวมาเบิ่งดูตัวแล้วพี่น้อง มาสองคน ตัว ทางขึ้น
ซ้ายมือตามวงกลมสุดทางได้เลยนะ
ซ้ายมือ เอาลูก เดี๋ยวแม่จะปิดทาง กว่าจะมาเป็นหอโหวต ไป ตามไป
ขึ้นทางไหน
นี่ ไปเลย
วิ่งหัวเลย
นี่ไงทางขึ้นนี่
เอาไง
เข้าตามนี่เลยค่ะ ตามนี่เลย
คนละใบเลยค่ะเดินผ่านได้ทีละคนนะคะ QR code สแกนตรงนี้เลยนะคะค่ะเดินผ่านได้เลยนะคะรอก่อนนะคะ
เอาทางใดลงลูก
เอาด้านนี้เลยค่ะถึงแล้วค่ะยกขึ้นนิดนึงค่ะ โอเคค่ะยาวผ่านเลยค่ะ 35 ค่ะ
อืม
เกมมีอีกไหม ถ้าหมดแล้วเดี๋ยวตัด เดี๋ยวสักครู่นะคะ เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ อันนี้มาเร็วกว่าเชิญค่ะเชิญค่ะ
เดินบนซ้าย
เดินวนซ้ายได้เลยค่ะ ชมชั้นนี้เสร็จแล้วสามารถเดินขึ้นบันไดขึ้นชมได้อีก4ชั้นนะคะ
ชั้นที่ 31 ลิฟต์สิมาฮอด ชั้น31พี่น้อง จัมโบ้เบิ่งอันนี้บ่ เป็นบรรยากาศเลี้ยวลงไปพี่น้อง เนี่ยบึงที่เฮาไปไหว้มาค่ะ ไปไหว้ คุณแซมพระใหญ่แซม พระใหญ่ มองลงไปข้างล่างพี่น้องอันนี้อยู่ชั้นที่31ค่ะ ชั้นที่31บรรยากาศของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะของเมืองร้อยเอ็ด เมืองร้อยเอ็ด อันนี้เป็นบึงพระลานชัย บึงพระลานชัย ชั้นที่31ขึ้นไปนี่ต้องย่างบันไดขึ้น ต้องย่างบันไดขึ้นพี่น้อง ชั้นที่31ชั้น ที่นั่นเห็นเสื้อ ขึ้นไปต่อ ทางขึ้นไปเสียง ชั้นที่32
ยามบุญเดือนล่างย้าย คนฮ้ายอย่าได้มี ให้อยู่ดีเลิศล้ำในธรรมพระเจ้ากา บ่มีมื้อลงวันเสาร์ ศีลธรรมเจ้าให้ข้อยเพียร ศีลธรรมเจ้าให้ข้อยเพียรเด้อเอ๋ย
ไปย่างต่อพี่น้องชั้นที่32ชั้นที่32ย่างขึ้นไป บรรยากาศข้างนอก ไปขึ้นไปบัน ชั้นที่33โอ้คนให้ขึ้นชิดขวาตัวนี้ คนให้ชิดขวา ไป ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้อง เบิ่งไปนำกันค่ะ เมื่อย ขึ้นมาพี่แล้ว ตามลูกศรย่างตามลูกศรลูกศรลูกศร ลูกศร ออกไปเลยนะ ทางขึ้น ก็เป็นแคบๆบัด
รับบรรยากาศใหม่ๆ
เป็นสีแคบๆ
เราจะนี้ไว้ตอนนี้เยอะ อันนี้ตอนนี้เดี๋ยวไป แต่ทำความสูงไม่อยู่
สกายวอล์ก ชั้นที่34สกายวอล์ก เอาก็เก่งเลยบ่ย่านเล็กน้อย ย่างไปเฉย
ตรงนี้ก็เปลี่ยนรองเท้ามาแล้ว
โอ้
ไม่กลัวลูก
ผู้ใดพาไป ย่างสกายวอล์ก ทดสอบความ กล้าทดสอบความแข็งแกร่ง
นี่ลูกไอ้
แล้วก็ ลิฟต์ลงชั้นที่29
ย่างลงไปกัน
ย่างลงสักก่อน ย่างลงทางเก่านี่แหละพี่น้อง ลงไปทางเก่าไปฮอดชั้นที่29จังสิได้ลงลิฟต์ เคยมาขึ้น สองเที่ยวแล้ว แต่ว่านี่ไง นี่ไง ทางลงนะ ฮะ เรื่อง ใจนี่ ระวังด้วย พี่น้อง สวยงาม
จ้างไม่ไปถ่ายรูปเดียวเลยค่ะ
บ่ ไป ก็จะไปตาม
ปรารถนาสิ่งใดขอ
ชั้นที่32
อันว่าผู้ไพศาลนิรันดร์
ลงไปอีก ชั้นที่32อันนี้ออกดอกอินทนิล ดอกอินทนิล เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะมีแต่ดอกอินทนิลพี่น้อง อันนี้ ชั้นที่31ย่างลงไป ลงลิฟต์ชั้นที่29ไป สั้นข้างล่างคนละลูก ลง อันนี้ก็จะเป็นชั้น30ฮะ สั้นนี่บ่ เขาต้องลงสั้น29บนด้วยลูก30ชั้นที่30ก็สิมี จำหน่าย น้ำ ย่างลงมาสิฮอดชั้น29แล้วก็สิลงลิฟต์พี่น้อง ชั้นที่29สิมีลิฟต์ให้ลง สวยบ่เสื้อ ชุดสวยบ่
กระเป๋านี่น่ารักดีนะ
หมอยาไทยนะคะ ลองกันก่อนได้เลยนะคะท่านใดมีปัญหาสุขภาพนะคะ มือเท้าชานอนไม่หลับนะคะ เรามีมะระขี้นกให้ลองชิมฟรีจ้า หมอยาไทยนะคะ ลองกันก่อนได้เลยค่ะ ท่านใดที่มี สุขภาพไม่ดีนะคะ เชิญทางนี้เลยจ้า
ก่อนได้นะคะสินค้าที่ ขับของเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
เสื้อนี่ก็งาม
ท่านใดมีปัญหาสุขภาพมือเท้าชา
ก็มีแต่นักฟุตบอลนั่นแหละ
ที่หนึ่งเสียงลงบินแล้วครับ
ลงมาแล้วพี่น้องเมื่อยมากินกาแฟมากินน้ำค่ะ มีน้ำมีขนมชั้นอันนี้เป็นชั้นที่สอง สั่งกาแฟเอาขนมบ่ลูก ว่าเอาบ่ขนมเค้กขนม
คุณประภากรจันทอง นั่งรอพบที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นสองค่ะ คุณประภากรจันทองนั่งรอพบที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นสองค่ะ
ร้านขายของที่ระลึก ร้านขายของที่ระลึก มีหลายอันหลายแนวของจังหวัดร้อยเอ็ด ประมาณนี้แหละพี่น้อง พาชมบรรยากาศหอโหวดอันนี้เป็นภายในค่ะ ภายในหอโหวด ไปลงแล้วพี่น้อง ลงแล้วลงแล้วกลับแล้วไป กลับแล้วกลับแล้ว ลงซ้ายก็ได้ ลงขวาก็ได้แต่เราเลือกลงทางขวาเนาะ เพราะว่ารถเราจอดได้ทางนี้ ลงมาแล้ว
เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดขอแจ้งแนวทางการปฏิบัติการใช้พื้นที่รอบหอโหวดร้อยเอ็ด ขอความร่วมมือจากนักกีฬาผู้ออกกำลังกายในพื้นที่รอบหอโหวดพื้นสีม่วงที่เล่นสเก็ตบอร์ดเซิร์ฟสเก็ตโรลเลอร์เบลดอินไลน์สเก็ตสกูตเตอร์และอุปกรณ์ที่ใช้ความเร็วอื่นๆขอความร่วมมือดังนี้ 1. ให้เลี่ยงฝั่งทิศใต้ของหอโหวดฝั่งศาลากลางเพื่อเป็นการป้องกันอันตรายไม่ให้เกิดแก่นักท่องเที่ยวหอ
เมื่อแล้วพี่น้อง กลับแล้วค่ะ
ผู้ออกกำลังกายในพื้นที่
พาชมซ้ำนี่แหละพี่น้องผู้ใดกายมาละเอียดกะ
และเอื้อประโยชน์แก่ผู้มาทำกิจกรรมสันทนาการชนิดอื่นเช่นเดินเล่น
มาชมค่ะ
ชมรมลีลาศ
ขึ้นชมหอโบสถ์
รำกระบอง
ละเอียดค่ะ
2. ให้ผู้เล่นกีฬาเล่นชิดซ้าย
พุ่นว่าหันขึ้นมาจากพุ่นเหรอลงมาจากชั้น
เพื่อความสะดวกในการสัญจร
35ชั้นสูงสุด
ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและเกิดความเป็นระเบียบ
สิประมาณนี้ หอโหวดร้อยเอ็ด
เด็กอายุต่ำกว่า 12 ปี
โหวตดอเด็กเด้อพี่น้องหอโหวดร้อยเอ็ด
ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง 4. ผู้เล่นกีฬาควรสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ
ร้อยเอ็ด ทาวเวอร์ ร้อยเอ็ดทาวเวอร์ไปแล้วค่ะ
5. ห้ามสูบบุหรี่และห้ามนำสิ่งของมึนเมาทุกชนิดเข้า